สวัสดีครับก็สู่ช่วงเวลาของเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อครับรวมไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และคดีความที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศนะครับใครติดตามรายการไขปมผ่านเลนในช่วงต้นปีหกเก้าที่ผ่านมาบอกเลยว่าเรามีซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของเหตุโศกนาฏกรรมที่มันมาจากเนื้อมือของมนุษย์คุณผู้ชมครับมันไม่ได้มาจากภัยธรรมชาตินะฮะอย่างต้นปีเราพูดถึงเหตุการณ์ที่สีคิ้วแล้วก็พระรามสองแล้วก็รวมไปถึงในเบรกที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เป็นเหตุการณ์จาก เรียกว่าโรงงานนรกละกันคุณผู้ชมครับในห้างรานาพลาซ่าที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่าถึง หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนเลยทีเดียวส่วนในวันนี้คุณผู้ชมครับเหตุโศกนาฏกรรมจากเงื้อมือที่ไม่ใช่มาจากธรรมชาติแต่มาจากเงื้อมือของมนุษย์นี่แหละเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เรียกว่าเป็นประเทศมหาอำนาจยุคใหม่ก็แล้วกันนะฮะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้จริงๆต้องยอมรับเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าหน่วยงานรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้ออกมากวดขันแล้วก็เน้นย้ำเรื่องของการสร้างตึกแล้วก็รวมไปถึงการตรวจดูแลเรื่องของวิศวกรต่างๆไม่ให้มีการติดสินบนเจ้าหน้าที่ต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยแต่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้มีคนเนี่ยต้องตายถึงห้าร้อยสองคนมีคนสูญหายเนี่ยนับร้อยคนแล้วก็รวมไปถึงนะฮะมีผู้เสียชีวิตแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกพันกว่าคนเลยทีเดียวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้คุณผู้ชมครับกับห้างซัมพุงที่มันถล่มลงมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เหมือนจะเก่าคุณผู้ชมแต่อย่างที่บอกมันมีคนเสียชีวิตถึงห้าร้อยสองคนในวันนั้น สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยววันนี้รายการไขปมผ่านเลนเล่าให้ฟังครับตลอดสี่ช่วงของรายการเลยครับยาวๆไปถึงสามสิบนาทีจนจบรายการเลยครับ
For those watching on the street outside, what happened next was too horrible to contemplate. In less than thirty seconds,
กลางกรุงโซลในยุค เก้าสิบ ครับที่เกาหลีใต้กำลังผงาดเป็นเสือเศรษฐกิจแห่งเอเชีย ห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อว่าซัมพุง คือสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและความมั่งคั่งครับ เพราะว่าที่นี่คือศูนย์รวมของแบรนด์เนม ร้านอาหารหรู แล้วก็เป็นสถานที่ที่ชนชั้นสูงของเกาหลีใต้ ต่างใฝ่ฝันที่จะได้มาใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอย แต่คุณรู้ไหมครับว่าภายใต้แสงไฟระยิบระยับ และบรรยากาศที่โอ่อ่า ห้างแห่งนี้กำลังซ่อนรอยร้าวที่ลึกที่สุดเอาไว้ในใจกลางโครงสร้าง รอยร้าวที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุของธรรมชาติด้วยนะครับ แต่มันเป็นรอยร้าวที่เกิดจากความโลภของมนุษย์ และการเพิกเฉยต่อคำเตือนที่ดังกระหึ่ม ในวันที่เกิดเหตุการณ์ครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนที่นาฬิกาจะบอกเวลา สิบแปด นาฬิกา ไม่มีใครรู้เลยครับว่าเพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนี้ ฝันร้ายที่โลกไม่เคยจินตนาการมาก่อน กำลังจะกลืนกินชีวิตผู้บริสุทธิ์นับพันคน ชนิดที่ชาวเน็ตในยุคนั้นนะครับ คงจะถล่มโซเชียลด้วยความช็อกและความโกรธแค้นกันเลยทีเดียว สัญญาณมรณะเกิดขึ้นครับ ย้อนกลับไปเพียง ห้า ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุการณ์ สัญญาณหายนะเริ่มชัดเจนขึ้น ห้องอาหารชั้น ห้า ซึ่งเป็นส่วนที่ต่อเติมใหม่ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมหาวิบัติ ลูกค้าที่กำลังเพลิดเพลินกับมื้อเที่ยงเริ่มได้ยินเสียงกรอบแกรบ ดังมาจากเพดานปูน แผ่นยิปซัมเนี่ยเริ่มร่วงลงมา และที่แย่ไปกว่านั้นครับ คือพื้นห้องอาหารเริ่มยุบตัวลงอย่างช้าๆ พนักงานและลูกค้าต่างตกใจวิ่งหนีตายกันแบบอลหม่าน วิศวกรและผู้เชี่ยวชาญด้านโครงสร้าง ถูกเรียกตัวมาตรวจสอบทันที คำวินิจฉัยของพวกเขาชัดเจนและเด็ดขาดครับ ก็คือตัวอาคารนี้กำลังอยู่ในภาวะวิกฤต โครงสร้างรับน้ำหนักไม่ไหวแล้ว ต้องอพยพคนออกจากตึกทันที และนี่คำเตือนที่ดังที่สุดครับ แต่กลับถูกเมินเฉยอย่างเลือดเย็นโดยอีจุน อีจุนครับประธานห้างสรรพสินค้าซัมพุง เจ้าของที่แท้จริง ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ เขาปฏิเสธที่จะปิดห้าง คำพูดของเขาถูกบันทึกไว้ก็คือ ถ้าเราปิดห้างตอนนี้ เราจะเสียหายกับเงินหลายล้านวอน แค่รอยร้าวเล็กๆน้อยๆ มันไม่ใช่ปัญหา และเขาไม่ได้สนใจชีวิตนับพันคนครับ แต่เขาห่วงแค่ผลกำไรเพียงแค่ชั่วข้ามคืน แน่นอนครับ สาเหตุรอยร้าวที่ห้องอาหารชั้น ห้า มันมีเบื้องลึกที่น่าสะพรึงกลัวไปกว่านั้นครับ เพราะว่าห้างซัมพุงเองเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นอาคารที่พักอาศัย เดิมทีเนี่ยมันเป็นอพาร์ตเมนต์ครับ แต่ว่าอีจุน ซี อี โอ ประธานห้างสรรพสินค้าซัมพุง กลับเปลี่ยนแผนกลางคันให้กลายเป็นห้างสรรพสินค้า และที่บ้าไปกว่านั้นเลยก็คือ การเปลี่ยนจากอพาร์ตเมนต์เป็นห้าง ทำให้เขาต้องตัดเสาโครงสร้างบางต้นออก เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้มันดูโอ่อ่ากว้างขวางมากยิ่งขึ้น เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพราะว่าห้องอาหารที่ชั้น ห้า นั้น เดิมทีเนี่ยมันเป็นพื้นที่สำหรับลานสเก็ตน้ำแข็ง แต่ด้วยความที่ต้องการกำไรสูงสุด อีจุนจึงสั่งให้รื้อลานสเก็ตน้ำแข็งออก และแทนที่ด้วยร้านอาหารสไตล์เกาหลี หรือ Korean food ซึ่งจำเป็นต้องติดตั้งระบบทำความร้อนใต้พื้นดิน ที่มีน้ำหนักมหาศาล แล้วก็ยังเพิ่มถังน้ำขนาดใหญ่ไว้บนดาดฟ้า เพื่อใช้สำหรับร้านอาหารอีกด้วย และนี่คือการออกแบบโครงสร้างที่เรียกได้ว่าวิศวกรเห็นแล้ว ใช้คำว่าฆ่าตัวตายชัดๆ เสาที่หายไป น้ำหนักที่เพิ่มขึ้น และแรงสั่นสะเทือนจากผู้คน ทำให้โครงสร้างที่ไม่ได้รับการเสริมแรงเพียงพอ เริ่มส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดจากภายใน มันไม่ใช่แค่รอยร้าว แต่มันคือการปูดบวมของมะเร็งร้ายที่กำลังกัดกินห้างนี้ทั้งห้างเลยครับ วินาทีที่โลกหยุดหมุน ท่ามกลางการถกเถียงอันร้อนแรงและร้อนระอุของฝ่ายผู้บริหารห้างสรรพสินค้า สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที พวกเขาตัดสินใจแค่ย้ายของครับ ออกจากห้องอาหารชั้นห้า โดยที่ไม่ปิดห้าง แต่โชคชะตาไม่ได้เข้าข้างความโลภนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที เพียง สาม นาทีก่อนช่วงเวลาพรามไทม์ที่ห้างจะแน่นขนาดไปด้วยลูกค้าหลังเลิกงาน เสียงดังครืน สะเทือนไปทั่วทั้งอาคารครับ พยานที่รอดชีวิตเล่าว่า รู้สึกเหมือนพื้นที่ใต้เท้ามันหายไป จากนั้นตึกทั้งตึกก็เริ่มทรุดตัวลงอย่างรวดเร็ว ในเวลาเพียง ยี่สิบ วินาที ห้างสรรพสินค้าซัมพุงที่มี ห้า ชั้นเหนือพื้นดิน และ สี่ ชั้นใต้ดิน ก็กลายเป็นกองเศษเหล็กและคอนกรีต ภาพที่ปรากฏในข่าวก็คือฝุ่นควันหนาทึบที่ลอยปกคลุมทั่วกรุงโซล พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ดังไปไกลหลายกิโลเมตร และนี่คือโศกนาฏกรรมที่ชาวเน็ตในยุคนั้นถ้ามีจริงๆนะ คงไม่มีคำบรรยายใดๆครับ จะมาสะท้อนความเจ็บปวดได้เท่ากับภาพของฝันร้ายที่กลายเป็นจริง และความโกรธแค้นก็ได้ปะทุขึ้นในใจคนทั้งประเทศนั่นเองนะครับ เรียกว่าในตอนนั้นเองเนี่ยยอดผู้เสียชีวิตสูงถึง ห้าร้อยสอง ศพ และบาดเจ็บไปกว่า เก้าร้อยสามสิบเจ็ด คน และมีอีกประมาณ หก คนหายสาบสูญ นี่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นการถล่มของอาคารห้างสรรพสินค้าที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่อีกหนึ่งแห่งเลย ในขณะที่ทีมกู้ภัยก็กำลังพยายามที่จะหาผู้รอดชีวิต สิ่งที่พวกเขาได้ยินก็คือเสียงเคาะจากใต้ซากคอนกรีต เสียงที่เต็มไปด้วยความหวังและก็ความเจ็บปวดนะครับ ที่รอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอก ทีนี้พอมันถล่มลงมาคุณผู้ชมครับมันก็มีเสียงกรีดร้องที่เรียกได้ว่าดังไปทั่วกรุงโซลจนตอนนั้นเองชาวเน็ตเกาหลีใต้เนี่ยตั้งฉายาห้างนี้ว่าเป็นสุสานใจกลางเมืองกรุงโซลนะครับตอนนั้นเองเนี่ยผู้ที่ต้องมารับผิดชอบก็คือเจ้าของห้างหรือว่า ซี อี โอ ผู้ที่สั่งการให้ทุกคนไม่อพยพออกไปซึ่งจริงแล้วเนี่ยสัญญาณเตือนมันก็มีเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นรอยร้าวหรือแม้แต่ชั้นห้าของอาคารหลังดังกล่าวนะครับที่มันพังแล้วก็ยุบตัวลงมาก่อนที่มันจะล้มลงมากลายเป็นชั้นดินน้ำมันคุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมครับตอนนั้นเองก็เรียกได้ว่ามีการเรียกร้องให้ประธานคนดังกล่าวเนี่ยออกมารับผิดชอบกับเรื่องนี้ปรากฏว่าเขาพูดคำเดียวเลยว่าเอ้าถ้าเขารับผิดชอบแล้วทรัพย์สินทั้งหมดที่เขาเสียไปล่ะใครจะรับผิดชอบโอ้โหกลายเป็นว่าคนเกาหลีใต้ครับถึงขนาดรวมตัวกันออกมาประท้วงเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคนเสียชีวิตถึงห้าร้อยสองคนครับ ถ้าจะใช้คำว่าสุสานกลางกรุงโซล ก็ดูแล้วไม่เกินเลยนะครับเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตนับห้าร้อยกว่าคนภาพที่ชาวโลกเห็นผ่านหน้าจอโทรทัศน์ในค่ำคืนนั้นคือกองซากปรักหักพังสูงเท่าตึกสามชั้นและที่เคยเป็นห้างหรูหรา กลายเป็นภาพภายนอกครับเพราะว่าภายใต้ซากคอนกรีตนับหมื่นตันนั้นมันคือนรกบนดินของผู้คนที่ยังคงมีลมหายใจอยู่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเล่าให้ฟังว่าพวกเขาเองทำงานท่ามกลางเสียงกรีดร้องที่ค่อยๆเบาลงทีละเสียงทีละเสียงเพราะว่าอากาศที่เริ่มหมดไปรวมไปถึงน้ำหนักของปูนที่กดทับร่างกายจนกระดูกแตกละเอียด แต่ท่ามกลางความมืดมิดใต้ซากปรักหักพังเหล่านั้น ใต้เสียงกรีดร้องของผู้คนนับพันคน ใต้ซากศพ อีกนับร้อยคน และใต้ซากความเป็นคนที่กำลังรอการช่วยเหลือ กลับมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คนในสังคมเกาหลียุคนั้น เจ็บปวดใจเป็นอย่างมากครับ เพราะเขาได้พบว่า อาสาสมัครกู้ภัยบางคน ไม่ได้เป็นฮีโร่ และไม่ได้กลายเป็นฮีโร่ และไม่ใช่ฮีโร่ แต่กลายเป็นแร้งในคราบมนุษย์ เพราะมีอาสาสมัครกู้ภัยครับ แอบเข้าไปฉกชิงเครื่องประดับ รวมไปถึงนาฬิกาหรูจากซากศพของลูกค้าผู้มั่งคั่งที่เสียชีวิตอยู่ในกองซากปรักหักพังเหล่านั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องฉาวนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในห้างสรรพสินค้าใต้ซากศพดังกล่าวด้วย ขณะที่กู้ภัยก็ดำเนินไปนะฮะในทีมสืบสวนก็เริ่มที่จะผ่าศพตึกครับเห็นความจริงสิ่งที่ปรากฏที่พบก็คือความอำมหิตทางวิศวกรรมที่เลวร้ายกว่าที่คิดอย่างที่บอกหนึ่งเลยคือเสาที่ถูกโกงไส้ในตามแบบเดิมเนี่ยเสาโครงสร้างต้องมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรแต่อีจุนครับ ซี อี โอ ห้างดังกล่าวสั่งลดขนาดเหลือเพียง หกสิบ เซนติเมตรเพื่อประหยัดต้นทุนและที่น่าตบหน้าที่สุดเลยก็คือจำนวนเหล็กเส้นข้างใน ต้องบอกว่ามันควรจะมีประมาณ สิบหก เส้นแต่กลับถูกลดเหลือเพียง แปด เส้น ซึ่งแน่นอนครับมันคือเสาปูนเปล่าๆที่ไม่มีแรงยึดเหนี่ยวพอจะรับน้ำหนักอะไรได้เลย คล้ายกับเหตุการณ์ตึกถล่มในไทยเหลือเกินครับ สองเลยก็คือการย้ายถังน้ำมรณะ คุณจำถังน้ำที่ผมพูดถึงบนดาดฟ้าในตอนแรกได้ไหมครับแทนที่เขาเองเนี่ยจะใช้เครนยกถังน้ำที่หนักประมาณกว่า สี่สิบห้า ตันออกไป แต่เขากลับสั่งให้คนงานเนี่ยลากถังน้ำเหล่านั้นไปตามพื้นดาดฟ้า และแน่นอนการลากถังน้ำ สี่สิบห้า ตัน น้ำหนักมหาศาลขนาดนี้ทำให้โครงสร้างดาดฟ้าเนี่ยเกิดรอยร้าวรุนแรงตั้งแต่วันแรกที่สร้างเลยครับ และมันคือการตอกตะปูฝาโลงให้กับตึกแห่งนี้โดยสมบูรณ์ สามเลยคือคอนกรีตผสมโคลนมีข่าวลือและข้อสงสัยจากการตรวจวิเคราะห์ว่าปูนที่ใช้ก่อสร้างเนี่ยมีการผสมทรายและวัสดุที่ไม่ได้มาตรฐานเพื่อโกงกำไรส่วนต่างเข้ากระเป๋าของผู้บริหารนั่นเองครับ ขณะที่ความโกรธแค้นของพี่น้องประชาชนพุ่งสูงถึงขีดสุดปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด หลังตึกถล่มทีมกู้ภัยพบร่างของพาร์คซึงฮยอน พาร์คซึงยอนเธอเป็นพนักงานสาววัย สิบเก้า ปีเธอติดอยู่ในช่องว่างแคบๆใต้ซากคอนกรีตโดยที่ไม่มีอาหารและก็น้ำแม้แต่หยดเดียวเธอเล่าให้ฟังว่าเธอต้องดื่มน้ำฝนที่ซึมลงมาตามรอยแตกของปูนเพื่อที่จะประทังชีวิต และสิ่งที่ทำให้เธอรอดก็คือความหวังที่จะได้เห็นหน้าแม่ของเธออีกครั้งข่าวนี้ถูกแชร์ไปทั่วผ่านกระแสสังคมในยุคนั้นและกลายเป็นความหวังเดียวของคนทั้งประเทศแต่ในอีกมุมหนึ่งครับข่าวปาฏิหาริย์นี้กลับถูกรัฐบาลและเจ้าของห้างใช้เป็นเครื่องมือฟอกขาวเพื่อลดทอนความโกรธแค้นของมวลชนที่กำลังจะลุกฮือเผาบ้านของเหล่านักการเมืองคอร์รัปชันในตอนนั้น นี่คือเขาโกรธและเขาจะเผาบ้านนักการเมืองกันเลยนะครับ นักสืบเองพยายามขุดลึกลงไปว่าทำไมการโกงโครงสร้างระดับนี้ถึงรอดสายตาเจ้าหน้าที่ไปได้และคำตอบที่ได้ก็คือระบบส่วยที่เน่าเฟะนั่นเองครับหรือพูดง่ายๆก็คือการจ่ายใต้โต๊ะ การบุกค้นออฟฟิศของอีจุนตำรวจพบบัญชีลับที่ระบุการจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสำนักงานเขตซอโช ซึ่งก็เป็นพื้นที่ตั้งของห้างครับ เงินใต้โต๊ะถูกจ่ายไปเพื่อให้เจ้าหน้าที่หลับตาข้างเดียว ในตอนที่ห้างสั่งเปลี่ยนแบบจากอพาร์ตเมนต์เป็นห้างหรู และในตอนที่ขอต่อเติมชั้นห้าอย่างผิดกฎหมาย และนี่ก็คือคำตอบว่าทำไมวิศวกรที่ออกมาเตือนคนแรกๆ จึงถูกอีจุนไล่ออก และแน่นอนครับ เงินสินบนมันเสียงดังกว่าเสียงเตือนภัย ชาวเน็ตเกาหลีใต้ในยุคต่อมาต่างก็สาปแช่งว่าห้างนี้มันไม่ได้ถล่มเพราะว่าแผ่นดินไหว แต่มันถล่มลงมาเพราะว่ากระดาษโน้ตที่เรียกว่าเงินสินบนต่างหาก วันที่ สิบหก นะครับ หลังเกิดเหตุการณ์ทั้งหมด ปาฏิหาริย์สุดท้ายเกิดขึ้นครับ เมื่อพบผู้รอดชีวิตรายที่สามนะ เธอคือปาร์คซึงแน ปาร์คซึงแนติดอยู่นานถึง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมงหรือ สิบหก วันหลังเหตุการณ์ อาการบาดเจ็บทางใจของเธอนั้นรุนแรงเกินกว่าจะรักษาหายครับ ในขณะที่คนรอดชีวิตมีเพียงหยิบมือ แต่จำนวนถุงห่อศพกลับถูกเพิ่มขึ้นจนไม่เหลือที่ว่างในโรงพยาบาล และสิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกต้องสยองที่สุดก็คือ ทีมสืบสวนครับ สอบสวนอีจุนอย่าง เข้มข้น อีจุนประธานห้างผู้มั่งคั่งคนนี้ พยายามที่จะเบี่ยงประเด็นครับ และเบี่ยงเบนความผิด โดยเขาอ้างว่าที่ตึกมันถล่มเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าโครงสร้าง แต่เป็นเพราะว่าก๊าซระเบิด และแน่นอนครับเรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดของเขาเลย อื้อหือ คนทั่วโลกคนเกาหลีจะไม่สาปได้ยังไงถูกไหมครับ
For those watching on the street outside, what happened next was too horrible to contemplate. In less than thirty seconds,
นำตัวนะครับ เจ้าของห้างหรือ ซี อี โอ ซัมพุงขึ้นศาล ปรากฏว่าช่วงจังหวะนั้นเอง คุณผู้ชมเคยดูซีรีส์เกาหลีไหมครับ มันจะมีสื่อมวลชนกองทัพประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สื่อที่ตั้งกล้องอยู่นะฮะ หน้าศาลใจกลางกรุงโซล ปรากฏว่าเขาเดินลงจากรถครับ แล้วก็ หันมามองหน้าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติของผู้เสียชีวิต แล้วก็บอกว่าผมไม่ผิดในเรื่องนี้ ยังไงผมก็ไม่ผิด โอ้โห ยิ่งทำให้คนในเกาหลีใต้ยิ่งโกรธเข้าไปอีกครับ คุณเคยเห็นหน้าตาของความชั่วร้ายบริสุทธิ์ไหมครับ ในวันที่อีจุนประธานห้างซัมพุงหรือว่า ซี อี โอ ซัมพุงเนี่ยถูกควบคุมตัวมายังศาลกรุงโซล ท่ามกลางวงล้อมของญาติผู้สูญเสียนับร้อยคน ที่พยายามจะฝ่าแนวกั้นเข้าไปฉีกร่างของเขานะครับ ภาพที่เห็นไม่ใช่ชายชราที่สำนึกผิด แต่คือชายที่พยายามปกป้องเงินในกระเป๋าจนวินาทีสุดท้าย ชาวเน็ตเกาหลีใต้ในยุคที่อินเทอร์เน็ตกำลังตั้งไข่ในตอนนั้นนะครับ ยุคของ พี ซี Communication ต่างเดือดดาลกันกับประโยคที่เขากล่าวต่อหน้าสื่อว่า ตึกถล่มน่ะมันก็เรื่องหนึ่ง แต่การที่ผมเสียทรัพย์สินไปมหาศาลน่ะใครจะรับผิดชอบ ประโยคนี้เพียงประโยคเดียวครับ เปลี่ยนจากความโกรธแค้น ให้กลายเป็นเปลวไฟที่เผาผลาญความศรัทธา ในระบบทุนนิยมของคนทั้งประเทศเลยทีเดียวครับ ทีมอัยการได้ทำการกู้ข้อมูลแล้วก็บันทึกการประชุมลับของกลุ่มผู้บริหารของซัมพุง และแน่นอนสิ่งที่พบเห็นก็คือหลักฐานที่พีคที่สุดของคดีนี้ มันมีการบันทึกไว้ว่าในเช้าของวันที่เกิดเหตุนั้นคือ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ทีมวิศวกรได้นำภาพถ่ายรอยร้าวที่มันขยายตัวจนน่ากลัวเนี่ยแหละ เข้าไปให้กับอีจุนได้ดูถึงห้องทำงานของเขาเลย รอยร้าวนั้นกว้างพอครับที่จะยัดเหรียญลงไปได้แล้วเอาจริงๆ แล้วก็เพดานก็เริ่มแอ่นตัวลงอย่างเห็นได้ชัด แต่แทนที่จะสั่งอพยพนะครับ อีจุนกลับมีคำสั่งที่อำมหิตที่สุดออกมา เขาบอกให้พนักงานเนี่ยปิดเครื่องปรับอากาศทั้งห้าง เพราะอะไรทราบไหมครับ ไม่ใช่เพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่เพราะเขากลัวว่าแรงสั่นสะเทือนจากคอมเพรสเซอร์แอร์บนดาดฟ้า จะทำให้ตึกถล่มลงมาซะก่อน ที่ห้างจะปิดทำการในตอนค่ำนั่นเอง เขาต้องการที่จะยื้อเวลาออกไปเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยช้อปปิ้งจนถึงหยดสุดท้าย โดยยอมให้คนนับพันเนี่ยยืนเหงื่อไหลไคลย้อย อยู่ในตึกที่พร้อมจะถล่มลงมาทับหัวพวกเขาได้ทุกวินาที โอ้โห โคตรจะสุดโต่งเลยทีเดียวครับ และมีอีกหนึ่งเนื้อหาที่น่าสยองที่ต่อมาเองมันถือว่าเป็นการขยายผลเรื่องของส่วยด้วยนะครับ เพราะว่าคดีนี้ไม่ได้จบแค่ที่เจ้าของห้างอย่างอีจุนเท่านั้น แต่มันลามไปถึงการเมืองการปกครองที่ทีมสืบสวนเนี่ยพบว่าลีชุงบู อดีตหัวหน้าเขตซอโชครับ ได้รับเงินสดก้อนโตใส่ซองสีน้ำตาลจากมือของอีจุน เพื่อให้เซ็นอนุมัติให้ห้างนี้เปลี่ยนโครงสร้างที่มันผิดกฎหมายถึง สี่ ครั้งซ้อนเลย คือเขาไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างแค่ครั้งเดียวนะ เขาเปลี่ยนครั้งที่หนึ่งก็ผิด ครั้งที่สองก็ผิด ครั้งที่สามก็ผิด จนมาถึงครั้งที่สี่ ครั้งที่เป็นหายนะนี่แหละครับ และนอกจากนี้การตรวจสอบวัสดุก่อสร้าง ก็ยังพบความจริงที่น่าสะอิดสะเอียนครับ คอนกรีตที่ใช้สร้างห้างซัมพุงที่มันมีส่วนผสมของน้ำทะเล และทรายที่ไม่ผ่านการล้างเกลือออก ซึ่งเกลือเหล่านี้เองคุณผู้ชม ถ้าใครจบวิศวกรมาจะเข้าใจนะฮะมันเข้าไปกัดกร่อนเหล็กเส้นภายในเสาจนผุพังมาตลอด หก ปีที่ห้างเปิดทำการ คนบ้าอะไรเอาน้ำทะเลมาสร้างห้างคุณผู้ชม ชาวเน็ตเกาหลีใต้เองเรียกสิ่งนี้ว่าโครงสร้างเต้าหู้นะครับ หรือว่าโตฟูเอนจิเนียริ่ง มันคือตึกที่ดูสวยงามภายนอก แต่ข้างในมันนิ่มแล้วก็ยุ่ยพร้อมพังทลาย คอร์รัปชันในคดีนี้ไม่ได้มีเพียงแค่การจ่ายเพื่อละเว้นหน้าที่หรือว่าการจ่ายส่วยเท่านั้นแต่มันคือการสร้างเครื่องประหารชีวิตกลางกรุงโซลเลยทีเดียว ขณะที่ สิบเจ็ด วันคุณผู้ชมครับผ่านไปหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้น ห้องพิจารณาคดีกำลังร้อนระอุเลย ในกองซากปรักหักพังคนที่เริ่มถอดใจนะฮะ ปาฏิหาริย์สุดท้ายทำให้โลกต้องจารึกเกิดขึ้นครับ หน่วยกู้ภัยเนี่ยไปพบร่างของปาร์คซึงแน หญิงสาววัย สิบเก้า ปีที่เราเล่าให้ฟังนั่นแหละคุณผู้ชม เธอติดอยู่ในใต้ซากอาคารลึกลงไปหลายชั้น ในช่องว่างขนาดไม่กี่เซนติเมตร และแน่นอนเธอรอดชีวิตมาได้อย่างไร้รอยขีดข่วนรุนแรง แต่ว่าจิตใจของน้องปาร์คซึงแนในตอนนั้นเองเนี่ยแหลกสลายนะครับ เธอเล่าว่าเธอต้องนอนนิ่งๆ ท่ามกลางความมืดและกลิ่นของศพรอบตัว เธอเคาะคอนกรีตวันละหลายครั้งจนนิ้วแตก เพื่อให้คนรู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ครับ วินาทีที่เธอถูกดึงขึ้นมาเหนือพื้นดิน ท่ามกลางแสงแดดและก็เสียงหัวร้องยินดีของชาวเกาหลีใต้ ภาพนั้นเองถูกถ่ายทอดสดไปทั่วโลก และมันก็ตอกย้ำความผิดของอีจุนว่า ถ้าเขาปิดห้างตามคำเตือน เด็กสาวคนนี้และคนอีก ห้าร้อยสอง คน ก็ไม่จำเป็นต้องลงไปเผชิญนรกใต้อิฐปูนเลยแม้แต่วินาทีเดียว บทสรุปนะครับในห้องของศาลของตอนจบในคำตัดสินนี้ แน่นอนหลายคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าอีจุนประธานห้างซัมพุงเขาจะโดนอะไรบ้าง ประชาชนเองก็คาดหวังโทษประหารชีวิตหรือว่าโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่ผลลัพธ์ครับกลับทำให้คนทั้งประเทศนั้นต้องหลั่งน้ำตาด้วยความโกรธแค้น เพราะอะไรรู้ไหมครับ อีจุนถูกตัดสินจำคุกเพียง สิบ ปี หก เดือน และภายหลังเขาก็ถูกลดเหลือ เจ็ด ปี หก เดือนด้วย ในข้อหาประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย รวมไปถึงการติดสินบนเจ้าพนักงาน ส่วนลูกชายของเขาครับ อีฮันซัง โดนไปแค่ เจ็ด ปีเท่านั้น ซึ่งชาวเกาหลีใต้ในยุคนั้นแทบจะถล่มทลายสำนักงานศาล พวกเขาตั้งคำถามว่าเอาแล้วชีวิตคน ห้าร้อยสอง คนเนี่ยมันมีค่าเฉลี่ยแล้วแค่คนละไม่กี่วันในคุกเท่านั้นเองน่ะหรอ ซึ่งแน่นอนครับความยุติธรรมในคดีซัมพุงนี้ถูกมองว่าเป็นเพียงภาพลวงตาที่ถูกซื้อด้วยอิทธิพลทางการเมือง และก็เงินทองที่ยังคงเหลืออยู่ของตระกูลอีนั่นเองครับ หลังจากกรงขังทำหน้าที่ของมันครับ อีจุนประธานผู้โอหัง ใช้เวลาในคุกเพียงไม่กี่ปี สุดท้ายเขาก็ได้รับอิสรภาพนะครับในปี สองพันสาม ที่ผ่านมา แต่กฎหมายมนุษย์อาจจะใจดีเกินไปครับ แต่กฎแห่งกรรมเนี่ยทำงานทันที หลังออกจากคุกได้เพียงไม่กี่เดือน อีจุนในตอนนั้นปี สองพันสาม เขาอยู่ในวัยประมาณ แปดสิบเอ็ด ปี ก็เสียชีวิตลงด้วยโรคแทรกซ้อนท่ามกลางเสียงสาปแช่งของพี่น้องประชาชนชาวเกาหลีใต้ที่ยังคงไม่จางหายไป ส่วนลูกชายของเขาครับอีฮันซัง หลังจากพ้นโทษเขาเลือกที่จะหันหลังให้เกาหลีใต้ แล้วก็เดินทางไปเผยแพร่ศาสนาในต่างแดน รวมไปถึงมีการทิ้งสมบัติมากมายมหาศาลของตระกูล ให้ถูกยึดเพื่อให้ทางรัฐบาลเนี่ยนำมา เฉลี่ยชดเชยให้แก่เหยื่อนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าต่อให้เขาขายวิญญาณ เงินเหล่านั้นก็ไม่มีวันเพียงพอที่จะแลกชีวิตของลูกสาวของคุณพ่อของคุณแม่ หรือคู่ชีวิตหลายๆคู่ที่ต้องกลายเป็นวิญญาณ และร่างไร้วิญญาณที่อยู่ใต้คอนกรีตเหล่านั้นนั่นเองครับ ผ่านไปหลายปีนะครับ แน่นอนว่ามันมีอีกหนึ่งคำถามที่คนเกาหลีใต้และคนทั่วโลกเองก็อยากจะรู้ว่าผู้ที่รอดชีวิตมากับปาฏิหาริย์ สิบเจ็ด วัน ก็คือน้องปาร์คซึงแนเนี่ย ปัจจุบันเธอเป็นอย่างไร บอกตรงๆเลยคุณผู้ชมความจริงมันไม่ได้สวยหรูเหมือนกับในหนังนะฮะ แม้ร่างกายของเธอจะรักษาหาย แต่แผลเป็นในใจของผู้รอดชีวิตทุกคนในคดีห้างซัมพุง มันลึกเกินจะหยั่งถึง พยานหลายคนเล่าว่าพวกเขาไม่สามารถเดินเข้าห้างสรรพสินค้าได้อีกเลยตลอดชีวิตครับ บางคนเป็นโรคกลัวที่แคบอย่างรุนแรง แล้วก็เสียงตึกตักเพียงเล็กน้อยในอาคาร ก็สามารถทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดอาการแพนิคสั่นไปได้ทั้งตัว พวกเขาไม่ได้รอดชีวิตออกมาเพื่อมีความสุข แต่พวกเขารอดออกมาเพื่อเป็นพยานวัตถุที่มีลมหายใจถึงความอำมหิตและความโลภที่เกือบจะฝังพวกเขาให้ตายทั้งเป็นนะครับ ปัจจุบันเองห้างซัมพุงเป็นอย่างไรบ้าง พิกัดที่เคยตั้งของห้างซัมพุงในเขต ซอโช วันนี้คืออะไร หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นอนุสรณ์สถาน แต่เปล่าเลยครับ ทุนนิยมไม่เคยหลับไหล ปัจจุบันพื้นที่ตรงนี้เองถูกสร้างเป็นคอนโดมิเนียมระดับ super luxury ที่มีชื่อว่าจุดๆๆขออนุญาตไม่บอกแล้วกันครับ และประเด็นที่ชาวเน็ตเกาหลีวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเผ็ดร้อนที่สุดก็คือ รัฐบาลในยุคนั้นเนี่ยตัดสินใจขายที่ดินผืนนี้ เพื่อนำเงินมาจ่ายหนี้และค่าชดเชย แทนที่จะทำเป็นสวนสาธารณะเพื่อรำลึกถึงผู้ตาย หรืออนุสาวรีย์รำลึกถึงเหตุการณ์ซัมพุง และแน่นอนมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย แต่มันกลับกลายเป็นคอนโดมิเนียมหรูระดับ super luxury ที่ยังคงตั้งอยู่ใจกลางเมืองกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นั่นเอง แต่ต่อให้สังคมต้องการลืมความอัปยศนี้ ให้พ้นไปจากใจกลางเมืองหรูหราแค่ไหน แต่อย่างที่บอกเลยครับ ต่อให้เอาตึกหรูมาทับเอาไว้ แต่กลิ่นอายของโศกนาฏกรรม ก็ยังคงสลักอยู่ในดินผืนนั้นไม่เปลี่ยนแปลง และคนในยุคที่เคยเจอเหตุการณ์นี้ ก็น่าจะจำไม่ลืมโดยเฉพาะเหยื่อที่รอดชีวิตมาได้นะครับ โศกนาฏกรรมซัมพุงก็คือยารสขมที่เปลี่ยนมาตรฐานวิศวกรรมของเกาหลีใต้ไปตลอดกาลเหมือนกันนะ หลังเกิดเหตุการณ์รัฐบาลเองก็ได้มีการสั่งตรวจสอบอาคารทั่วประเทศ ผลการตรวจสอบน่าสยองขวัญมากครับ เพราะว่ามีอาคารเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ผ่านมาตรฐานอาคารปลอดภัยทั่วเกาหลีใต้นะคุณผู้ชมโหมันโหดมาก ก็ถือว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันทำให้คนเกาหลีใต้ก็ตระหนักรู้มากขึ้น แล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญเรื่องของอาคารก่อสร้างมากยิ่งขึ้น และแน่นอนนะครับมันทำให้เกิดการปฏิรูปกฎหมาย การควบคุมอาคารที่เข้มงวดที่สุด และมีการจัดตั้งหน่วยงานตรวจสอบที่เป็นอิสระจากการเมืองมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดครับมันทำให้ประชาชนตระหนักรู้ว่าความหรูหราที่ไร้จริยธรรมมันก็คือกับดักมรณะนั่นเองครับ โอ้ยเห็นเกาหลีใต้เขาเปลี่ยนแปลงประเทศกันได้ขนาดนี้ แล้วประเทศเราบ้างแหละครับ ประเทศไทย เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงกันตอนไหน จะให้อีกกี่เหตุการณ์มันมาทำให้เราเจ็บตัวเจ็บใจ แล้วก็ต้องฝังรากลึกลงไปในใจของคนทั้งประเทศไปอีกกี่เหตุการณ์ครับ ผู้รอดชีวิตนะฮะเพียงหนึ่งเดียวจากเหตุการณ์ สิบเจ็ด วันที่ผ่านมา ต้องกลายเป็นบาดแผลในจิตใจไปอีกยาวนานเลยทีเดียวนะครับ เธอออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าทุกวันนี้ได้ยินเสียง สั่นเล็กๆ หรือว่าได้ยินเสียงคลืนเบาๆ น้องปาร์คซึงแนก็เรียกได้ว่าเธอถึงขนาดเกิดอาการแพนิคตลอดเวลาเลยทีเดียว หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็ได้รับทราบกันไปแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งแน่นอนตัว ซี อี โอ เองเนี่ยก็โดนจำคุกไปแค่ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีไม่นานครับ ออกจากคุกปุ๊บก็ในวัย แปดสิบเอ็ด ปีใช่ไหมฮะ เขาก็เสียชีวิตทันทีด้วยความที่มีโรครุมเร้า อาจจะเครียดตอนอยู่ในคุกแหละ ส่วนลูกชายเพียงคนเดียวของเขาหลังจากนั้นเองก็หนีไปบวชครับ อยู่ต่างประเทศ แล้วก็เข้าสู่ศาสนา แล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเลยทีเดียว และนี่คือหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะฮะในเกาหลีใต้ ห้างซัมพุงถล่มคุณผู้ชมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า สัปดาห์หน้าไม่ใช่เรื่องราวตึกถล่มแล้วนะครับ แต่จะเป็นเรื่องราวคดีความจากเงื้อมมือของมนุษย์ที่เกิดขึ้นนะฮะจากความหึงหวงคุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงคนในครอบครัวเนี่ยผมเชื่อเลยว่ามันก็จะมีการกระทบกระทั่งกันระหว่างสามีภรรยา แต่เมื่อมันมีคนที่สามหรือบุคคลที่สามเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ความรุนแรงนั้นมันจะยิ่งปะทุแรงขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะฮะ สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อแล้วกันครับ ไขปมผ่านเลนทางช่อง POLICETV ครับ